สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อากาศก็ดีเล็กน้อยนะคะ ไม่ถือก็ดีมาก แต่ว่าก็ฝนไม่ตกก็ สบายๆค่ะ แต่ว่า มันใกล้จะ1 องศาแล้วตอนนี้ ป้าต้อง พามาเก็บ อะไรอะ พามาเก็บ อะไรนะ มะเขือเทศค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย เราเอาเก็บไปไว้ในครัวแล้วเนี่ย พอน้ำแข็งละลายไปมันก็จะเสีย ตอนนี้เราก็เก็บก่อนที่มันจะเป็นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วอะโอ้โหไม่ได้กินเลย เก็บไปทิ้งจริงๆเนี่ยแต่ปีนี้เราต้อง เก็บก่อน เราต้องเก็บก่อนที่ว่ามันจะ หนาวจัด คุณสามีก็ไม่ได้สนใจมันรดน้ำเลย ก็เดี๋ยวก็จะเอาต้นออกไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เด็ดลูกออกไปให้หมดเลย ไปใส่ส้มตำใส่อะไรก็ ผัดเผ็ดอะไรก็ทำไป ตอนนี้ต้องเก็บให้หมดเกลี้ยงเลย ก่อนที่มันจะไม่ได้กิน โอ้โห หลายเดือนแล้วยังไม่ แล้วยิ่งอากาศเย็นๆอย่างนี้มันไม่สุกเลยค่ะ เราต้องเอาไปวางไว้อย่างเดียวเลย เมื่อวานป้าก็ไปเก็บเห็ด ได้มา4 ตะกร้า ก็เอามาตากไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเราไม่ไปเก็บเห็ดเราก็ไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูกันตอนนี้โอ้โหเห็ดดำกำลังสวยเลยอะ่ะ เดี๋ยวได้อีก 2-3 วันเนี่ยมันจะ1 องศาแล้ว ป้าเห็น1 องศาแล้วป้าก็เลยรีบมาเก็บไอ้นี่ก่อนเลย ลูกเขียวลูกแดงอะไรก็ เก็บมันไป กินได้ก็กิน แต่ว่าเขาก่อนนู้นหลายปีนะป้าเก็บไปไว้นะมันโอ้โหอยู่ตั้งหลายเดือนเนี่ย ลูกไหนสุกก็กินลูกนั้นก่อนเงี้ย มันก็ค่อยๆสุกของมันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอีก2 วันเนี้ยเสร็จเลยไม่ต้องกินละจบข่าว ปาปริก้า เอ๊ะทำไมเขาไม่โตมากกว่านี้นะ เดี๋ยวไปไว้ในบ้าน เอาไว้ตรงหน้าต่างมันจะได้โตขึ้นอีก นี่ก็อากาศก็ชิวๆ สบายๆค่ะ นู่นนะคะ ป้าก็ไม่มีอะไรจะโชว์หรอกเนาะ ก็มีวิวแค่นี้แหละบ้านป้า แต่ป้าก็ชอบนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ดูมันนานสักแค่ไหน ชีวิตเราก็60 กว่าแล้วอะ ไงป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะ เจอกันในป่าเห็ดนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองอยู่ 4 5 6 7 8 9 10 ดอก ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเจอเห็ด ฝั่งขอนนั่นก็มีนะคะ สูงก็เนาะ นู่นตรงนู้นดอกใหญ่ใหญ่ อู้ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะค่ะ สวยงามอร่ามตา บางคนเขาเอากรรไกรตัดก็ฟินดีเหมือนกันนะ ตัดออกมาแล้วมันสะอาดดีไง ไม่ต้องเอาขี้ดินไปกลับบ้าน สีสวยจังเลยป่านี้ นี่ค่ะ อันนี้เขาค่อนข้างจะเสียแล้วนะคะเนี่ย แตกๆแล้วก็ไม่เอา นี่ค่ะไป เจอเห็ดก็อดไม่ได้ที่จะเก็บค่ะ นี่เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลือง โอ้ยสองดอกสามดอก เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่ค่ะ นี่สองดอกสามดอกค่ะ ใบไม้ก็ร่วงซะเนาะ ดูไม่ออกเลย ว่าอันไหนเห็ดอันไหนใบไม้ ตอนป้าชาร์จแบตอะนะ โอ้ยเห็ดหนังไก่ เจอเห็ดหนังไก่สวยๆ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ประจำอะ กล้องป้า ขาขยายดีจังเลยเพื่อนๆจ๋าดู ระหว่างเดินกลับบ้านนะคะ เจอก็เก็บ เพราะว่า คิดว่ายังไม่ครบออเดอร์หรอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้อยู่มุมกล้อง ไม่ได้อยู่ในกล้อง นี่ค่ะ ที่เราตามหากัน โอ้โหอันนี้ใส่จะแฉะแล้วค่ะเนี่ย ไม่ได้ละอันเนี้ย ได้ดอกเดียวค่ะ ดอกเดียวก็ยังดีนะคะ ได้ โอ้โห นึบนึบนึบดีจังเลยเก็บ ชอบค่ะ นี่ละมุดมาใต้นั้นนะคะเนี่ย โอ้ย มุดมาใต้ต้นไม้ค่ะ เนี่ยตะกร้าแล้วก็ ถุงแล้วก็เต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ สองพี่น้องค่ะ สองพี่น้อง ออกจวบโอ้โห แข็งปึ๊กเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห วันนี้ตั้งใจไม่เอาเห็ดอันนี้นะคะเนี่ย แต่มันมองไม่เห็นเห็ดค่ะ ทำไมมันอันนี้อย่างนี้ก็ไม่รู้ มันมืดตื้อๆเลยอะ่ะ สงสัยป้าต้องรีบลงไปทำความสะอาดเห็ดดีกว่า เสียเวลามองไม่เห็นเห็ดเลย แข็งปึ๊กค่ะ ได้ไหมเอ่ย นี่ค่ะ จะรอดนอนไหมเอ่ย ท่าทางจะไม่รอด ให้ดูต้องให้ดูแบบ ว่าเห็นเห็นกันไปเลย นี่แน่ฟินมากเลยอันนี้ เสียงนกค่ะ ดู ดูดู แม่ตกใจนึกว่าลืมกดกล้องแล้วโอ้ยหมดเลยนะถ้าลืมกดกล้องเนี่ย ถ้าลืมกดวิดีโอนะโอ้ เสียใจมากเลยนะแต่ไม่ลืมค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อีกลุ่มนี้เกือบถุงหนึ่งเลยอะ ป้าก็ชอบนะ เก็บไปตัดขาไปอ่ะชอบชอบเพลินดี ไม่รู้ใครชอบเหมือนป้าเปล่า ถ้ามันมีเวลาก็โอเค เราก็ทำไป ชอบอะไรก็ทำไป โอ้โห ถ้าปล่อยให้อีกลุ่มนี้มันเสียไปนะ จะเสียใจมากเลย เหมือนอะไรนะเนี่ย มันขึ้นเหมือนตกเลยอะ่ะ มันขึ้นเหมือนน้ำตก เป็นชั้นๆชั้นๆเลยอะ่ะ อยากไปเจออีกจัง อยากจะไปเจออีกจังเลย เนี่ยมันยังมีดอกเล็กดอกน้อยเราไม่เอาดีไหมอ่ะ เผื่อเรามาเที่ยวหน้า เนาะไง ดู ฟินฟินฟิน โอ้ยมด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 เหมือนมดตะนอยเลย กัด ป้าขึ้นมาตั้งแต่บ่ายโมงนะคะตอนนี้บ่าย 3ละ มาตั้งแต่เที่ยงกว่านั่นแหละแต่ว่ากว่าจะขึ้นมาถึงตรงเนี้ย อันนี้เราก็ปล่อยให้เขาได้เติบโตนะคะอันเนี้ย เขายังน้อยอยู่ เราเก็บไปมันไม่ได้อะไร เราอยากได้ดอกโตๆ อยากให้ได้ดูกันนะเพื่อนๆอย่าคลิกผ่านนะคะ ดูกันนะคะ อยากให้ดูฟินๆกันค่ะ นี่ป้าว่าป้าเก็บฟินแล้วนะเนี่ยตอนนี้ พัฒนาแล้วนะคะ ความไวเนี่ยโอ้โห ไอวานี่มันเก็บเห็ดปุ๊บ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 ดีจริงๆเลย เดี๋ยวเราขอไปมูฟทางนี้หน่อยอ่ะตรงนี้เราไม่เอานะคะตรงนี้ยังน้อยอยู่เลย จะได้ตัดฟินบ้าง โอ้เก็บออกมาเขาสะอาดอะ สะอาดก็ไม่ต้องตัดนะคะ เนี่ยเก็บออกมาแล้วสะอาดเราก็ไม่ต้องไปตัดเขา ปีนี้โอ้โห ไม่มีคนดูเห็ดป้าเลย หมาที่ไหนมันมาเห่าเนาะ เนี่ยเขาสวยเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป เขาสวยเราก็ไม่ต้องตัดขานะคะ เก็บเอาหญ้าออกให้สะอาดพอ เราก็ไปทำความสะอาดที่บ้านอีกหน่อยนึง แต่มันยังมีเล็กๆอยู่นะคะเนี่ยเล็กๆเราปล่อยเลย เผื่อเราจะได้กลับมาอีก นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม เจอกลุ่มๆอย่างนี้ก็ดีโอ้โห เล่นเดินสักขาลากงี้ก็ไม่ไหวนะ นู่นแบบตรงนู้นอีกค่ะ นี่ค่ะ ปึ๊บ วันนี้ป้าเหล็กแหลมมาอุ้ย วันนี้ป้าเหล็กแหลมมานะคะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยถ้าเขาโตใหญ่ๆขึ้นมานะโอ้โหไม่อยากบอกเลยว่ามันจะสวยจัง